มีสายคลองนะครับ คลองเล็กๆจะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดำขึ้นไปเรื่อยๆครับให้ข้างบนดูครับ นะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับเป็นกดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ นะครับลุย
ลงไปแล้วนะครับผม น้ำขุ่นครับโอ้โห เมื่อกี้อยู่ข้างบนมองยังเห็นพื้นอยู่นะครับ ดำสไตล์ผมนี่ครับมาแล้ว จัดเลย
สำเร็จแล้วครับ ลอยมานิดๆเลยครับ
ครับดำสไตล์ผมนะครับผม ก็จะ ลงไปแล้วก็นอนนิ่งๆนะครับ หัวก็ไม่ขยับนะครับขยับแค่ ลูกกระตานะครับผม หันซ้ายหันขวานะครับถ้าเราหันหัวไปมาไปมานะครับ ปลาจะไม่เข้านะครับผมสมมติว่ามันเข้ามาข้างหลังเราเนาะเราหันหัวนะครับ มันก็จะไม่เข้านะครับ ผมก็นอนนิ่งๆ ใครที่อยากจะกั้นหายใจนะครับฝึกกั้นหายใจลองฝึกกั้นตามผมได้นะครับ นอนรอนิ่งๆนะครับ อาจจะมีขยับปืนเล็กน้อยนะครับถ้ามันไม่เข้านะครับ ถ้าไม่เข้าก็ ขยับไปนี่ครับมาแล้วจุ๊บนี่ยิงตามตูดเลยครับ นี่ ที่แรกผมนึกว่าไม่โดนนะครับเนี่ย โดนหางทะลุไปเลยนะครับ มันหนีนะครับตัวนี้ยิงตามตูดครับ มาดูตัวนี้นะครับผม เข้าอย่างไวเลยนะครับ ด้านขวามือนะครับ ครับมาละ นิดเดียวนะครับ เฉียดนิดเดียวมันมาไวมากครับ ยิงข้ามหลังไปนิดเดียวครับ ได้มาตัวหนึ่งนะครับแถวไหนไม่รู้ครับแถวนี้มั้ง หันไปแล้วนะครับยิงตามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดำไปถึงนี่แล้วก็ขึ้น แล้วก็ ไปอยู่สามแยกนะครับ น้ำขุ่นนะครับ มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับผมขออนุญาตสถานที่ด้วยนะครับ ครับมาดูจังหวะปลากระสูบใหญ่เข้านะครับผม มาด้านขวานะครับ มาแล้วผ่านไปแล้ว นี่ครับ ไกไม่ออกนะครับ ไกแข็งนะครับเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ลั่นแล้วมันไม่ออกครับนี่ครับภาพช้าครับ กึก นี่ครับจะยิงแล้วแข็งเฉยเลยครับโอ้โหเสียดายมาก
ติด อะไรไม่รู้ครับไปไม่ออก กระสูบใจมากครับ
และแล้วก็มาถึงหมายเด็ดนะครับผมนี่ครับ จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ <laughs> มันเป็นตอไม้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วน้ำมันไหลเนาะน้ำมันไหลแล้วก็เวลาถ้าเราลงแถวๆเนี้ยบ่อยๆน้ำมันจะไม่ขุ่นนะครับ ลงเสร็จปุ๊บเราถอยหลังนะครับ ลงเสร็จปุ๊บถอยหลังนะครับ นี่ผมลงเป็น 20-30 รอบแล้วมั้งครับ หมายเด็ดครับ เป็นหมายสามแยกนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปนะครับ นี่ครับ นอนนิ่งๆรอนะครับ รอจังหวะปลามันไหลเข้ามาหาเราเองนะครับ ตัวแรกของหมายเด็ดก็ น่าจะเป็นกระสูบครับผมไซส์ใหญ่เลยนะครับ ทีแรกผมนึกว่าไม่มีกระสูบนะครับ เมื่อกี้ จะยิงทีละปืนมันไกมันแข็งนะครับ ผมน่าจะคล้องเชือก เยอะไปหน่อยนะครับ ดูนะครับ กระสูบมาด้านขวานะครับผม มองดีๆนะครับ อันนี้ปลานิลน้อยมาก่อนนะครับผม ปลานิลน้อยมาเสร็จปุ๊บเราก็หนีออกไปนะครับ มาแล้วครับ มาเป็นฝูงนะครับ นี่ครับ กระสูบอยู่นี่เมื่อกี้เจอปลานิลอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ปลากระสูบมา3ตัวนะครับผม ตอนที่ผมเห็นนะครับ ปลานิลอีกตัวหนึ่งเนาะ
โอ้แรงมาก โอ้ ใส่ดีเลยครับ ปลา3-4ตัวนะครับ ยอด แรง
นี่ครับดำลงไปแล้วนะครับ ข้างล่างยังใสเหมือนเดิมนะครับคานไปจุดที่มีถุงพลาสติก นี่ครับผม <laughs> น้ำไม่ขุ่นนะครับผม แต่ว่า พอเห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขุ่นก็คือว่าไม่ขุ่นรอบๆนี่นะครับคือมันเป็นน้ำมันไหลนะครับ น้ำมันไหลมาหาเราเนาะ เราก็ไปนอนนิ่งๆอยู่หมายตรงนี้แหละครับตรงนี้มันจะเป็นสามแยกนะครับเนาะ รอจังหวะปลาเข้านะครับผม ช่วงก่อนน้ำใสกว่านี้นะครับมองเป็นประมาณ เมตรกว่าๆเลยนะครับ อันนี้น้ำขุ่นนะครับ มันก็จะมีแยกซ้ายมืออีกนะครับผม ยิ่งซ้ายมือยิ่งขุ่นครับ มันเป็นน้ำเหมืองนะครับนี่เข้ามาแล้วครับสวยแล้วครับ ไม่ยิง ยิงตัวข้างหลังนะครับเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห ตัวแรกมันน่าจะเป็น ตัวเมียตัวนี้นะครับนี่ตัวผู้ครับหางแดงครับ มากัน2ตัวนะครับผม จัดตัวหางแดงก่อนเลยนะครับ อร่อยเลยนะครับ
โอ้ยมาสองตัว ตัวแรกไกลไม่ออก โอ้ยสิ่งเลยครับ เดี๋ยวต้องถามอาจารย์ถามแล้ว ตัวแรกมาเด็ดๆเลยนะครับ ตัวน้อย ไม่ใช่โอ้ เสียดาย ตัวนี้น่าจะเป็นแค่ที่ เท่าไหร่ได้เนี่ยเดี๋ยวนะดูก่อน โอ้โห ตัวนี้เป็นแต้มที่6นะครับ โอ้ยเซ็งเลย
นี่ครับผมลงไปหลายรอบแล้วนะครับ สภาพน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำข้างบนนะครับผมไม่ใช่น้ำที่ผม ขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันขุ่นนะครับ มันเป็นน้ำที่มันไหลมานะครับ ข้างบนมันขุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ข้างบนขุ่นแต่ว่าข้างล่างมันก็จะ ใสนิดๆนะครับพอมองเห็นนะครับ แล้วก็นอนนิ่งๆรอนะครับผม ช็อตนี้ผมดำได้ประมาณ1นาที56วินาทีนะครับผม เกือบ2นาทีนะครับ แล้วก็มีช็อตต่อไปนี่ก็เป็น2นาที13วินาทีนะครับ ช็อตนี้ก็ เป็นช็อตของกระสูบน้อยนะครับผม มันล่อตาล่อใจเหลือเกินนะครับ ปล่อยมันไปก่อนครับ จริงๆปล่อยไว้ไม่ได้นะครับกระสูบครับชอบกินปลาน้อยเนาะ แต่ปล่อยมันโตกันครับ ค่อยมาจัดครับ กระสูบตัวแค่3นิ้วเองครับ ตัวเล็ก นี่ครับผ่านไปแล้วปิ้ว นี่มาซ้ายนี่แหละ คันไม้คันมือเหลือเกินนะ <laughs> แต่ก็ไม่ยิงนะครับผมปล่อยมันไปครับ รอให้มันโตก่อน เหมือนตัวแรกเมื่อกี้นะครับโอ้ใสสวยเลยครับ นอนรอนิ่งๆนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ขึ้นนะครับผม มาดูช็อตนี้นะครับผม จุดเดิมนะครับ ลงหลายๆรอบเลยนะครับ บางรอบก็เจอบางรอบก็ไม่เจอนะครับผม นี่ผมคัดมาแต่รอบที่เจอนะครับ ช็อตที่คัดมานะครับ ฝึกปอดไปในตัวนะครับผม ช็อตนี้ผมดำได้1นาที49วินาทีนะครับ หลายชั่วโมงอยู่นะครับ กว่าจะอึดนะครับ ชั่วโมงแรกนี่ยังไม่อึดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ชินนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะปลาเข้านะครับผม นอนนิ่งๆครับ นี่มาแล้วครับ ผมไม่ยิงนะครับ คิดยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> จ้องแต่ตัวนู่นนะครับตัวนี้มาใกล้ๆไม่ยิงนะครับ อ้าวเรียกยังไงก็ไม่มา ไปแล้วครับ จัดครับผมโดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า ปืนแรงขนาดนี้ไม่โดนจะให้มันรู้ไปครับ โดนหรือเปล่า
ไม่โดน
อ้าวไม่โดนนะครับ
ไม่ครับ
ครับ คลิปนี้ ก็เป็นคลิปก่อนจะกลับบ้านนะครับผม มาครับใครจะมาฝึกปอดกับผมก็มานะครับผม ผมลงไปนอนนิ่งๆนะครับผมตอนนี้ ช็อตนี้ผมดำได้2นาทีกับ13วินาทีนะครับ ลงไปนอนนิ่งๆเลยนะครับ เทคนิคของผมนะครับผมไม่ได้สอนใครนะครับใครจะเอาไปเรียนตามก็ได้นะครับการดำนานให้นานแบบนี้นะครับ ใหม่ๆมันจะไม่อึดนะครับ พอผ่านไปสักชั่วโมง หรือชั่วโมงกว่าๆนี่เริ่มจะอึดแล้วนะครับ แล้วตอนที่ผมดำให้มันอึดนะครับ ผมก็จะหายใจให้มันเหมือนว่าเราเหนื่อยครับ ให้ปอดเราสูบเข้าสูบออกแรงๆครับ เหมือนเราวิ่งมาเหนื่อยๆครับแบบนั้นนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ สักครู่หยุดสักแป๊บหนึ่งครับหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เป่าลมออกครับ ผู้ยาวๆเลยนะครับสัก3ผู้แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูดอากาศเข้าไปในปอดนะครับ ให้มันเต็มปอดให้มันเต็มพุงแล้วนะครับแล้วก็ ซืดเข้าไปให้ปอดมันดูดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ลงนะครับ มันจะอึดอัดนิดนึงนะครับแต่เวลาลงไปปุ๊บนี่คือ มันจะอยู่ได้นานนะครับนานมาก แล้วตอนลงไปนะครับ ผมเทคนิคของผมนะครับผมจะดำไปนิ่งๆนอนนิ่งๆจะไม่มีการเกร็งนะครับ ถ้าเกร็งนี่คืออยู่ไม่ได้นานนะครับ เราไปปล่อยตัวให้สบายสบายนะครับ ตอนนี้ก็2นาทีกว่าแล้วนะครับ2นาที10กว่าละ ถ้าหมดลมหายใจก็ขึ้นนะครับผม
ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับ6แต้ม กระสูบตัวหนึ่งนะครับ ยิงไม่ออกตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นปลานิลนะฮะ ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับ เชฟกำลังทำ6แต้ม ใส่ทอดนะครับ ประมาณนี้โอเคครับผม